สวัสดีครับผมโชคทวีการช่างครับวันนี้พามาชมรถเกี่ยวของโชคทวีการช่างครับ มาดู Super junior ครับว่า มีอะไรบ้างครับ Super junior เราต่ออยู่ราคาหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ สวัสดีครับผมโชคทวีการช่างครับวันนี้พามาชมรถเกี่ยวข้าวครับของโชคทวีการช่างครับ รุ่นนี้ Super junior ครับราคาหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นครับ เดี๋ยวเราพาชม รอบๆกันครับ ตัวนี้เจ้าของสั่งมาเป็นไส้อิ๋วครับหงอคงครับตัวนี้ครับเจ้าของอยากได้มากครับ ทางเราเพ้นให้ครับ ครับ เจ้าของอยากได้ครับ โชคดีช่างจัดให้ครับ เดี๋ยวเราชมรถไปเรื่อยๆกันนะครับ ครับ ชมภาพรวมกันครับ ไส้อิ๋วครับ เอ๊ะอะไรข้างบนแอบดูบนหน่อย อ้าว ไส้อิ๋วขี่ช้างครับงานนี้ครับ ก้านกล้วยกับชบาแก้วครับ นี่ครับเด็กๆเขาอยากได้ครับจัดให้ไปครับ ก้านกล้วยกับชบาแก้วครับ เดี๋ยวดูรอบๆคันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบเครื่องทีครับ ถ่ายรอบคันกันครับ นี่ครับ หงอคงครับ ตัวนี้เพิ่มเติมใหม่คือบันไดหลังครับตัวนี้ครับ พัดลมขยับมาใกล้อีกนิดครับ เพื่อเป่าละอองครับไม่ให้ละอองค้างที่เทอร์โบครับ นี่ครับ เพื่อนคนไหนสนใจเรื่องรถเกี่ยวข้าวสามารถสอบถามของ ที่ช่างวีได้ครับสอบถามช่างวีได้เลยครับ ที่เบอร์โทรครับศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ ห้า สี่ครับ นี่เดินมาเราไม่ได้ปัดฝุ่นเลยนะครับ เราปัดฝุ่นเช็ค เช็ดแล้วก็ส่ง ลูกค้าทีเดียวครับ ครับโชคทวีช่างครับศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ห้า สี่ครับ ตัวนี้ส่งสกลนครครับตัวนี้ครับ ส่งสกลนคร เอามารู้เรามาคุยเรื่องระบบกันเลยครับ ตัวนี้ครับปากเกี่ยวครับสองเมตรเจ็ดสิบครับ ปากเกี่ยวสองเมตรเจ็ดสิบครับปากเกี่ยว สองเมตรเจ็ดสิบนี้สองเมตรเจ็ดสิบข้างในครับ ใบตัดนะครับสองเมตรเจ็ดสิบครับข้างในครับ สองเมตรเจ็ดสิบ ตู้ตัวนี้ห้าฟุตห้าครับห้าฟุตครึ่งครับตัวนี้ห้าฟุตห้า ตู้ครับ กบลูกตีครับห้าฟุตห้าครับตัวนี้ครับ ครับ ลูกตีครับห้าฟุตห้า ลูกตียี่สิบนิ้วนะครับลูกตี ลูกตียี่สิบนิ้วอุ้มอยู่ประมาณ ตันแปดถึงสองตันครับ รุ่นนี้ครับบรรจุได้สองตันครับ แล้วก็ตัวเดินเป็นสิบสองครับสิบสองหล่อใหม่ครับ สิบสองของใหม่ครับเป็นของหล่อใหม่เลยครับสิบสองครับ ตัวนี้โซ่สี่สิบห้าข้อครับ roller ล่างเราเราใส่สิบลูกเลยครับตัวนี้ครับข้างล่างครับสิบลูกเลยครับ รับรองครับวิ่งเนียนแน่นอนครับ ถึงเป็นรถเล็กแต่เราใส่ช่วงล่างใหญ่ครับ ข้างบน roller สองลูกครับเท่ากับว่าข้างหนึ่งมีสิบสองลูกครับ ล้อนำสิบแปดสเตอร์หลังยี่สิบเจ็ดครับ โซ่สี่สิบห้าข้อครับตัวนี้ครับ ราคาหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นครับ มาดูปั๊มครับ ปั๊มตัวนี้เราใส่ไดกินยี่สิบสองครับปั๊มเป็นปั๊มเก่านะครับเก่าเช็คให้ครับ ไม่เคยใช้ในไทยครับปั๊มครับ ปั๊มเก่านอกครับเก่านอก ไม่เคยใช้ในไทยนะครับปั๊มยี่สิบสองไดกินครับ เราเป็นใช้แยกอิสระครับซ้ายขวาครับ ว่ามีปัญหามันสามารถซ่อมง่ายครับนะครับ ยกออกมาเลยครับ ไอคนถอดลักไปขายก็ลักง่ายครับ เราทำเพื่อให้ซ่อมและดูแลง่ายๆครับไม่ใช่ว่ารื้อเยอะครับ เพราะรถทุกคันโอกาสเสียมีเยอะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วไม่เสียครับมันต้องเสียครับ มันอยู่ที่การบำรุงรักษาครับ นี่ครับเรามีระบบ ทำความสะอาดน้ำมันครับมีกรองไฮดรอลิกสามลูกครับ มีตัวซ้ายมีตัวขวาแล้วก็ยกหน้าครับ ครับ เครื่องยนต์เราใช้ของ เจ ทู ครับ เครื่องเปล่าๆสองร้อยสิบห้าแรงครับ นี่ครับสองร้อยสิบห้าแรงครับ เจ ทู เอาไหม เจ โอ แปด ซี นี่ฮะ เจ ทู ครับ บวกโบก็สองสามห้า สองสี่ห้าหรือสองหกศูนย์ที่เขาเรียกกันฮะแล้วแต่คนชอบครับ ตัวนี้เราใช้ เทอร์โบของ ซี ดี เทอร์โบครับ เทอร์โบครับ ครับเทอร์โบ ตัวนี้เพิ่มเติมมาก็มีตัวกระจายฟ้าตัวกระจายฟางนี่ครับตัวกระจายฟาง นี่กระจายฟางครับ กระจายฟางเราใช้ระบบเป็นคอมครับหน้าคอมดูดนะครับเหมือนคอมแอร์ครับรถยนต์ ดึงไฟฟ้าก็ดูดปุ๊บเลยฮะดูดติดเลยครับ นี่ครับ ไม่ต้องลงมาเสียบมา อะไรให้ยุ่งยากครับเปิดสวิตช์ไฟข้างบนครับ สบายครับ แล้วก็มาดูพัดลมท้ายเครื่องครับ พัดลมท้ายเครื่องเราขยับมาจากตัวริมที่อยู่ริมตรงนอกนี่ฮะ ครับ ขยับเข้ามาข้างในอีกครับ เพื่อให้แรงเป่าลมมันดีขึ้นครับ เพื่อให้ลมมาส่งเข้ามาข้างในเทอร์โบเลยครับเพราะว่ามันจะมีเศษฟางค้างอยู่แถวใต้ใต้เทอร์โบนะฮะทำให้เกิดไฟไหม้ได้ ตัวนี้เราขยับแก้ปัญหามาเลยครับ นี่ครับมันจะตกค้างนี่ครับ นี่เราขยับมาเลย นี่ครับขยับพัดลมมาเลยครับ เป็นลายสวยงามครับแล้วเราก็ทำบันได เป็นบันไดขึ้นหลังครับ นี่ครับบันไดขึ้นหลังเลยครับตัวนี้ครับ ทำขึ้นมาเลย เนี่ย เผื่อใครจะขึ้นข้างหลังสามารถเหยียบไปเลยไม่ต้องไปเหยียบสายพานครับเดี๋ยวลื่นครับ มีบันไดขึ้นให้เรียบร้อยครับ แล้วระบบไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี ครับ หกดวงครับ มีกรองอากาศข้างบนแล้วก็มีกรองแล้วก็มีถังลมข้างบนครับสีฟ้าถังลมครับ แล้วก็จะมี ถังมันไฮดรอลิกข้างบนครับ ตัวนี้คือเก็บอย่างเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างอีกทีครับ นี่ครับ เบอร์สิบสองรอใหม่เลยครับ สองใหม่เลยกิ๊กๆเลยครับรอใหม่เลยครับ สองรอใหม่ ตัวนี้เราใช้มอเตอร์ของไคยาบ้าครับมอเตอร์ครับ ไคยาบ้าครับ สีชมพูครับสวยนะครับ นี่เราลองทดสอบเดินเรียบร้อยแล้วครับ เหลือเช็ดแล้วก็ นำส่งลูกค้าครับ วันนี้ที่ทำไลฟ์ไลฟ์ให้ดูคือวันที่ ยี่สิบเก้าครับ ยี่สิบเก้าเมษายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ระบบท่อส่งข้าวครับเป็นมอเตอร์ครับนี่ครับก็เป็นมอเตอร์นะครับโชควินช่างเป็นมอเตอร์ครับ มอเตอร์ส่งเลยครับ ท่อตั้งสั้นเราใช้สายพานครับ เราแยกระบบครับ คือเราให้มอเตอร์เดินก่อนตามด้วยสับสายพานครับมันจะไม่ติดครับข้าวเปียกข้าวเราจะไม่ติดครับ ตัวนี้เป็นตัว oil ครับเป็นตัวระบายความร้อนของหม้อน้ำหม้อ oil ครับเรียกหม้อ oil หม้อน้ำมันครับ ตัวนี้ครับ หม้อน้ำใหญ่ๆขึ้นมานิดนึงครับ ตัวนี้หม้อระบายความร้อนของหม้อน้ำครับของเครื่องยนต์ครับตัวนี้ครับ นี่ครับโชคทวีการช่างครับตัด ลายทรานส์ฟอร์เมอร์ครับโลโก้ของโชคทวีการช่างครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจครับสามารถติดต่อที่เบอร์ของช่างวีได้ครับศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ ห้า สี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ปั๊มยกหน้าครับ นี่ปั๊มยกหน้าครับ สะพานสองเส้นครับไม่ต้องตั้งตึงมากครับนี่ครับ ไม่ต้องตึงมากครับ ระบบเดินแป๊บ นี่ครับ ตัวนี้เราใช้ control สี่แกนแปดสิบลิตรครับเป็น control ใหญ่เลยครับสามารถรับน้ำมันได้สบายครับ ไม่รั่วไม่ซึมครับ ไว้ปล่อยข้าวปล่อยอุ้มนะฮะ แล้วมาดูข้างซ้ายนิดหนึ่ง นี่ครับของโชควีจะมีไดไขคอทุกคันครับ นี่ครับ เผื่อติดปากติดคอหรือมีขี้ดินติดปากสามารถคลายแก๊กเดียวฮะหลุดเลยครับไม่ต้องเอาลงเอาเท้าไปถีบเอาตีนไปยันฮะ สะดวกสบายครับ คนขับก็ไม่ต้องลงมาจากที่นั่งครับมาลงมามาเพื่อเขี่ยเศษฟางหรือเศษดินออกจากปากครับตัวนี้ครับ ครับมีแต่ลมเรียบร้อยครับ นั่งคนนั่งกันอยู่ข้างบนครับ ตัวนี้ก็ใช้เบาะแต่งครับเบาะซิ่งเลยครับ ตัวนี้เป็นเขียวครับเป็นสีเขียวครับเขียว ผสมครับสั่งผสมครับตัวนี้ครับ ท่านเพื่อนเห็นตัวจริงจะสวยมากครับสีเป็นสีรถยนต์นะครับสีสั่งผสมครับ เดี๋ยวดูภาพ รวมๆไกลๆนี้นะครับนี่ครับ มีสองคันครับนี่คันครับ เดี๋ยวคันนู้นเราก็จะไปดูเหมือนกันครับ เดี๋ยวคันนี้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวดูภาพรวมครับ คันนี้ส่งสกลนครครับ เพิ่มเติมขึ้นมาก็มี ขวามือก็เป็นตัวนี้ฮะ เป็นถาดหรือกระบะครับอีกหนึ่งชั้นครับ ทุกทีชั้นบนนี้จะไม่มีของโชคทวีช่างครับแล้วเพิ่มมาอีกหนึ่งชั้นครับ ชั้นล่างใส่น้ำมันครับชั้นบนเผื่อ มีใครมีครอบครัวสามารถเอาขึ้นไปนั่งได้ครับตรงนั้นนะฮะ ก็ได้ประโยชน์เยอะครับตรงนี้ครับ ครับถาด ถาดกระบะสองชั้นครับนี่ฮะล่างกับบน สามารถนั่งได้เลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูอีกคันนึงครับ คันหนึ่งสีเหมือนกันเปียบครับนี่สีเหมือนกันเลยครับ แต่ผิดที่ลวดลายครับ ผิดที่ลวดลายครับคันนี้ รถเกี่ยวอุดมทรัพย์ครับคันนี้ครับ โชคทวีการช่าง สเปคเท่ากันเป๊ะครับปากสองเมตรเจ็ดสิบ ตู้ห้าฟุตห้าครับอุ้มอยู่ประมาณสองตันครับตันแปดหรือสองตัน นี่ครับ ตัวสิบสองหล่อใหม่ครับ โรลเลอร์ล่างสิบลูกบนสองลูกครับโซ่สี่ห้าข้อ ล้อนำสิบแปดสเตอร์หลังยี่สิบเจ็ดครับ ปั๊มไดกินยี่สิบสองเครื่องเกียร์ทูครับสองร้อยสิบห้าแรงเฉพาะเครื่องเปล่า บวกโบไปแล้วแต่สองสามห้า สองสี่ห้า สองหกศูนย์แล้วแต่ บวกเยอะได้เยอะครับ แต่รถตัวนิดเดียวครับเครื่องมันเกินอยู่แล้วครับเครื่องกำลังเกินอยู่แล้วครับ นี่ครับลายเพชรข้างบนครับ ทอครับ สวยงามครับนี่ครับ มอเตอร์เราก็ใช้ คายาบ้าเช่นกันครับ ครับมอเตอร์ คายาบ้าสีชมพู สิบสองรอใหม่ครับ รอใหม่แบบใหม่ๆแกะกล่องเลยครับ มอเตอร์กับปั๊มเราบอกอีกทีครับเราใช้ของเก่าครับ เก่าญี่ปุ่นครับแต่เราเช็คให้มีมีรับประกันเรียบร้อยครับ ไม่ต้องกลัวครับ เครื่องก็ยังของเก่าเลยครับเก่าญี่ปุ่นครับไม่เคยใช้ในไทยครับเครื่องครับ ตัวกระจายฟางเหมือนกันเปี้ยครับ วางระบบเหมือนกันสายพาน เท่ากันทุกเส้นครับสองคันนี้ นี่ครับปั๊มไดกินยี่สิบสองครับ แต่ระบบท่อขึ้นข้างครับ ขึ้นข้างเรียบร้อยครับ มีบันไดขึ้นข้างเรียบร้อยครับ รางเครื่องมือครับรถทุกคันต้องมีรางเครื่องมือครับ ใครบอกรถไม่เสีย <laughs> ไม่มีครับรถเสียทุกคันครับ ถังน้ำมันครับถาดสองถาดกระบะสองชั้น ครับลายสวยงามครับ มีร่มเรียบร้อยครับคนขับไม่ต้องกลัวร้อนครับ บคอครับ ปากสองเมตรเจ็ดสิบ นี่ครับ เพลานี้เราใช้เพลา นิ้วครึ่งครับเพลานิ้วครึ่งครับตุ๊กตาสองศูนย์แปดครับ ลูกปืนสามลูกนะครับอยู่ข้างในนี่ฮะสามลูกเลย ที่อื่นเขาใช้แค่สองลูกผมใช้สามลูกครับ ครับ สี่ลูกตัวตัวข้อเหวี่ยงครับ สองลูกนี้ใช้ประคองครับ ใช้แรงกระชากครับเหมือนแขนศอกเราครับ กระชากคล้ายๆแขนศอกเรา กระชากไปกระชากมาครับถ้ามีปืนลูกปืนสองลูกมันจะดีครับปืนลูกเดียวไม่เดี๋ยวก็หักครับ ตัวนี้เพิ่มมาใหม่คือสะพานสองเส้นครับทุกทีเราใช้เส้นเดียวครับ ลูกหน้าครับลูกควักนะฮะ เกลียวหน้าครับไปเกลียวรวมครับเกลียวตลอดครับแต่ก่อนใช้ปุโพเดี๋ยวนี้ใช้เกลียวรวมทั้งหมดครับ ดันอย่างเดียวครับ ดันอย่างเดียวไม่ต้องถอยหลังแล้วครับ ดูภาพรวมๆทีครับ นี่ครับโชคทวีช่างครับพุ่มเงินทองครับ ถ้าผู้ประกอบการสนใจเรื่องรถเกี่ยวข้าวสามารถติดต่อที่เบอร์ช่างวีได้ครับ ชอบอันไหนครับเรามี หลายไซส์หลายราคาครับ ราคาเริ่มต้นที่ล้านสี่ครับ หนึ่งล้านสี่แสนบาทถึงสองล้านบาทครับ หรือเพื่ออยากได้คันเล็กอันนี้ผมว่ากำลังจะผลิตคันเล็กครับคันหนึ่งก็ไม่น่าเกินหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นครับ เพราะว่าคันเล็กก็จริงค่ะแต่มันใช้แล้วอะไหล่เท่ากันเครื่องยนต์ปั๊มตัวเดินเงี้ยใช้เหมือนกันครับ ผิดที่ว่าเหล็กมันหายไปนิดเดียวเองครับ ก็คือเราทำตามสั่งครับ ถ้าลูกค้าสนใจ อยากได้รถเกี่ยวหรืออยากได้สเปคอะไร สงสัยอะไร สามารถถามที่ โชควีช่างนะครับหรือเบอร์ผมนี่ฮะศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ห้า สี่ครับ อันนี้ก็ส่งสกลนครเหมือนกันครับ ครับ ครับสองคันเลยครับ เดี๋ยวเราไปพร้อมกันครับ เราจะออกเดินทาง เดือนพฤษภานี้ฮะ ต้นต้นเดือนนะครับ ส่งสองคันเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของโชควีชั่นนะครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆใหม่ๆ เดี๋ยวเราจะมาเสนอนะครับ หรือท่านมีข้อสงสัยหรืออะไร สามารถติดต่อเบอร์ โดยตรงด้วย กับช่างทวีได้เลยครับ นี่ครับ แล้วเราก็เพิ่มเติมไปเรื่อยครับ เดี๋ยวให้ดูพัดลมทีครับนี่ครับ การเกี่ยวข้าวก็เกิดเกิดจากการไฟไหม้ก็อันตรายครับ แล้วก็เลยเห็นใจ ผู้ประกอบการครับเลยทำพัดลม ที่มาติดกับเครื่องเลยครับ ของเราคือเราพัดลมเราไม่ได้ฉุดกับ ตัวเครื่องหรือเฟืองนะฮะเราใช้ระบบ วินครับ วินเป็นตัวกระจายกำลังครับจะเบาหน่อยจะไม่หนักเครื่องครับ นี่ครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเฟืองทด ตัวนั้นก็ดีครับแต่ผมว่าในความรู้สึกผมว่ามันโหนเครื่องมันหนักเครื่องครับ นี่ความรู้สึกของแต่ละคนนะครับไม่เกี่ยว แล้วแต่ชอบครับไม่ได้ว่าใครดีไม่ดีครับ รถ ทุกอู่ทุกคันดีครับ แต่ผมไม่ได้ว่าผมดีกว่าใครครับ แต่ผมอยากบอกว่า ผมดียังไงครับอู่โชควีช่างดียังไง หนึ่งโชควีช่าง ทำเองครับ สองไปดูแลหลังการขายครับ ไปขับเอง ฝึกเองหัดเองให้ เจ้าของรถเกี่ยวครับที่ยังไม่เป็นครับไปฝึกหัดให้ครับ สามมีปัญหาอะไรสามารถคุยผมโดยตรงเลยครับ ไม่ต้องผ่าน ใครทั้งนั้นครับ สามารถยิงตรงกับผมได้เลยครับ ข้อดีของโชคทวีช่างครับ บริการหลังการขาย ต่อขึ้นมาเองครับทำเองครับโชคทวีช่างครับ แล้วเรื่องอะไหล่ไม่ต้องกลัวครับ อู่เล็กๆไม่มีสาไม่สามารถทำอะไหล่ขึ้นมาได้ครับเราซื้อตามท้องตลาดแน่นอนครับ ก็พี่ๆทุกคนเพื่อนๆทุกคนที่ซื้อรถโชคทวีช่างไปก็สามารถซื้ออะไหล่ได้ทั่วไปครับ ไม่จำเป็นต้องมาซื้อที่อู่ครับ เพราะอะไหล่หาง่ายมากครับ เราไม่ใช่รถอู่รถบริษัทที่ใหญ่ๆที่ว่าต้องสั่งอะไหล่ จากอู่จากบริษัทเท่านั้นครับ อะไหล่เราหาซื้อที่ไหนก็ได้ครับย้ำครับหาซื้อที่ไหนก็ได้ครับ นี่ครับ อะไหล่มีทุกชิ้นครับ และระบบสายพานทุกเส้นครับเรามีลอกตั้งให้หมดครับ ทุกลอกครับตั้งทุกเส้นครับ เพื่อ แถวบ้านท่านสายพานมันไม่มีเบอร์นี้เราเพิ่มอีกเบอร์เราสามารถตั้งลอกได้ครับร่องเยอะครับตัวนี้ครับ เบอร์สายพานตัวนี้เบอร์เจ็ดสิบแปดครับ เพื่อไปเจอเจ็ดเก้ามาเอามาใส่ไปก่อนเราก็ตั้งลอกดึงลอกมานิดนึงครับ ตัวนี้ครับ ถ้าไม่มีตัวตั้ง จบครับนี่ครับเรา สังเกตของโชคทวีช่างก็จะมีตัว ลอกตั้งสายพานทุกตัวครับ เราใช้ยันขาดครับสายพานครับ ไม่ได้ใช้แค่ยืดนะครับใช้ยันขาดครับสายพาน นี่ครับ ภาพโดยรวม ไฟท้ายเหมือนกันเปรียบครับ ช่วงท้ายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามนะครับของโชคทวีช่างครับ สุดท้ายนี้ขอฝากโชคทวีช่างด้วยครับ นี่ครับฝากโชคทวีช่างไปด้วย ท่านผู้ประกอบการหรือท่านไหนสนใจเรื่องรถเกี่ยวข้าวครับสามารถโทรมาที่เบอร์ช่างวีได้เลยครับ ที่เบอร์โทรครับศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ ห้า สี่ครับ ช่างวียินดีให้บริการครับและให้คำปรึกษาครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ